โอ้บางบอล
ครับพี่
ช่วยแล้วสนุกมาก
ถูกต้อง
พอมีรายการแบบว่าไม่เคยทำมาก่อนอ่ะ
คือมันเคยทำไงแต่มันนานมาแล้วแล้วเหมือนได้ย้อนกลับไปในสมัยตอนมัธยมทีนะ
แล้วนี่ตอนมัธยมทำอะไรอีกวีรกรรมที่เคยทำมาเนี่ย
ผมเหรอ ก็จะมีเตะฟุตบอลไงเตะฟุตบอลมีก็นั่นแหละจีบสาวก็เหมือนที่อย่างเงี้ยปกติของคนหน้าตาดี
โอ้ย จีบติดเหรอ
จีบไม่ติดเลยแห้วตลอด
จีบไม่ติดใช่ไหมต้องนี่สาวเขาชอบผู้ชายเล่นกีตาร์เล่นดนตรีเป็น
ตอนมัธยมผมก็มีเล่นกีตาร์พอหญิงเดินมาปุ๊บ ว้าวเลยนะ
ว้าวอะไร
ว้าวรำคาญ โอ๊ย
เมื่อไหร่จะเล่นจบสักที
อะไร
ว่าวันนี้เราไปตามหาน้องที่แบบเล่นดนตรีได้ดีกว่าไหม
ดีเหมือนกัน
เราจะได้ไปจำด้วยไง
ฝึกจะได้ฝึกกลับมาแบบว่าหาสาวแบบว่า
เราจะได้มาฝึกทักษะกันใหม่นิดนึงห่างหายไปนานอะไร
เป็นว่าไปตามหาดีกว่า
ไปตามหาน้องดีกว่าครับไปทางนี้ทางนี้
เหรอ
ซ้อมอะไรไปไหนซ้อมตีดิไปทุกวัน
ทุกเย็น
ซ้อมเพลงอะไรกันวันนี้
โซโฟจี
น่าจีบฉันจีบ
น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องครับสวัสดีครับ
นี่ไปไหนกันเนี่ย
ซ้อมดนตรีค่ะ
ซ้อมดนตรี
ไปซ้อมดนตรีเป็นผู้หญิงไปซ้อมดนตรี
นี่ครับกีตาร์คู่ใจใช่ไหม
ค่ะ
จะบอกนะว่าน้องเล่นกีตาร์
ค่ะ
แล้วน้องล่ะถือไม้กลองคือ
นี่ครับก็ต้องเล่นกลองสิ
ผู้หญิงที่เล่นดนตรีก็เท่อะค่ะ น่ารักดี
ก็มีเสน่ห์ดีนะครับ น่าค้นหาดีผู้หญิงแบบนี้ครับ
ผู้หญิงเล่นดนตรีน่ารักครับ
ค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเล่นดนตรีเป็นนะคะ ดูมีเสน่ห์ดีค่ะ
นี่เล่นมากี่ปีแล้วครับ
เล่นมากี่ปีแล้วเนี่ย
2-3 ปี
2-3 ปี
แล้วแบกไหวนี่กีตาร์นี่คือใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
น่ารักมาก
ไหล่สุดแล้วเนี่ยดูสิเนี่ยก็เห็นไหมไหล่ไม่เท่ากันสองฝั่ง
ตามจริงน้องสูงประมาณนี้นะ
จริงเหรอ
ถือกีตาร์บ่อยเริ่ม
ถือไปถือมาเริ่มเต็มเลยเหรอแต่ไม่ค่อยเห็นนะครับเวลาเราไปโรงเรียนมัธยมเนี่ยเห็นผู้หญิงแบบว่าเล่นกีตาร์อะไร
ส่วนมากเป็นวงผู้ชายทั้งนั้นเลย
แต่นี่เป็นผู้หญิงอะ
ไม่เคยเจอเลยจริงๆเป็นผู้หญิง
แล้วนี่ไปซ้อมที่ไหนครับเนี่ยไปซ้อมดนตรีกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ซ้อมที่ไหนซ้อมที่ไหน
ซ้อมที่ห้องดนตรีค่ะ
ห้องดนตรีอยู่ตรงไหนครับ
ทางนู้นค่ะ
งั้นขอไปดูด้วยได้ไหมอะอยากเห็นลีลาดีดกีตาร์กับตีกลองอะได้ป่ะครับ
พี่ไปเป็นร้องนำให้
ไปเลยครับไปเลยครับไปทางไหนทางไหน
นำเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
โหเขาซักผ้าพี่เนาะดีดกีตาร์ร้องเพลงกันอย่างนี้ถามแปลก
ๆนี่ถามชื่อแทรกอะไรแล้วผมชื่ออะไรครับ
ชื่ออายค่ะ
น้องอายพี่อายหรือเปล่า
ชื่อพิมพ์ค่ะ
น้องพิมพ์นะฮะอยู่ชั้นอะไรครับ
ม.5 เหมือนกันค่ะ
ม.5 เหมือนกัน
ชื่ออะไรครับ
ชื่อสราวุธครับ นักศึกษาฝึกสอนครับ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้ฝึกสอนนั่นเอง
ถึงสองหนุ่มสุดท้ายของเราครับผมชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อโอ๊ตครับ
น้องโอ๊ตนะฮะอันนี้คือเล่นอะไรครับผม
เล่นเบสครับ
เล่นเบส
ทำไมถึงชอบเล่นเบสนะเพราะอะไร
หลงในเสียงของมันครับ
ใช่ครับ
ชื่อโฟครับผม
น้องโฟ
ครับโฟโฟครับ
โฟกโฟกโฟกซองเลยใช่ไหม
ครับประมาณ
แหมขนาดชื่อยังแบบว่าเข้ากับดนตรีเลย
ฮะ
อันนี้คือเราเล่นตำแหน่งอะไรครับ
ตำแหน่ง
ร้องครับร้องครับ
ร้องนะ
พูดเป็นฟุตบอลเลยตำแหน่งอะไร
เรามาซ้อมกันวันหนึ่งเนี่ยนานไหมครับ
วันหนึ่งก็หลังเลิกเรียนก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะ
ทุกวันไหม
ทุกวัน
ทุกวันค่ะ
ทุกวันเลยเหรอ
ทุกวันหลังเลิกเรียน
นี่แสดงว่าเวลาดนตรีต้องมีความสุขมากๆเลยนะเพราะว่ามาทุกวันแล้วก็วันละ2 ชั่วโมงเลยทีเดียว
ผมและน้องอายนี่พี่ถามอย่างหนึ่งคือ เล่นดนตรีเนี่ยคือเราเล่นกลองมาตั้งแต่แรกเลยปะหรือว่าเล่นกีตาร์มาก่อนหรืออะไรเงี้ย
ไม่ค่ะคือตอนประถมเล่นดนตรีไทยเล่นขิมเป็นหลักค่ะ
เล่นขิมเป็นหลัก
แล้วทำไมถึงมาเปลี่ยนเป็นกลองได้ไงมันแบบว่าคนละแนวเลยนะ
พอขึ้นมามัธยมเนี่ยเพื่อนก็เล่นดนตรีสากลกันก็มีการประกวดอะไรอย่างงี้ก็เลยอยากเล่น
อยากเล่นกลองโดยเฉพาะเลยใช่ไหม
แล้วก็เพื่อนชวนเล่นด้วยเพราะว่ามือกลองไม่มี
อ๋อมือตอนนั้น
ก็เลยอยาก
ขาดอยู่
แล้วก็อยากลองเล่นด้วย
ใช่ค่ะชอบเสียงกลอง
แล้วน้องโอ๊ตครับได้อย่างงี้เรารู้สึกไงบ้างเนี่ยที่บอกว่ามีน้องๆผู้หญิงเนี่ยมาอยู่ในวงเราอ่ะแบบเล่นดนตรีแบบอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย
ตอนแรกผมก็ไม่ชินครับแต่ว่าผมรู้สึกทึ่งในความสามารถเขาเพราะว่าผู้หญิงไม่ค่อยเล่นดนตรี
จริง
แล้วพอเขาเล่นได้เขาทำได้ผมก็รู้สึกทึ่งในตัวเขาผมก็
ชื่นชมหลงรักจีบเลย
แล้วเขาเล่นแบบพอสู้กับผู้ชาย
ได้เลยครับ
จริงเหรอ
โหถ้าอย่างนั้นเราก็อยากจะขอแจม
อยากจะฟังเหลือเกินอ่ะ
พ่อนี้นะพี่ปุ่นพี่ปังปอนมาถึงโรงเรียนทั้งทีนะก็อยากจะเห็นฝีมือน้องๆอยากไปแจมด้วยขอแจมด้วยไหมครับวันนี้
ได้
มาดิเดี๋ยวให้พี่ปุ่นร้องนำ
ได้งั้นขอเป็นเพลงนี้แล้วกันเพลงนี้กำลังมาแรงมากๆเลยฮะติดชาร์ตอันดับหนึ่งทั่วประเทศไทยคือทุกคนร้องเป็นหมดนะถึงก็ต้องยืนกันเลยทีเดียว
ที่หล่อๆทั้ง7คนมากที่หล่อๆทั้ง7คน
เพลงโสดโปรดจีบนั่นเอง